Back from the dead.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Crisis Action สงครามออนไลน์กันเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ฝนก็ตกนะไม่รู้จะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเนาะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะ เล่นอะไรนะฮะก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะฮะก็เพราะฉะนั้นก็มาลงแรงนะฮะก็เล่นปืนเก่าๆก็อย่าว่ากันไม่มีปืนเล่นแล้วนะฮะก็เล่นทุกปืนแล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะฮะก็ ทำงานก็เหนื่อยด้วยนะครับก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปด้วยนะครับผมแต่ ผมก็เข้ามาเล่นนะผมก็นึกว่าผมจะเล่นอะไรดีวะก็เลยแบบงั้นมาลงแรงกันดีกว่านะครับผม เราจะไปแรงกันสัก3ตานะฮะเคนะฮะ ก็ใช้เวลานานเลยเนี่ย โอเคก็เข้ามาได้แล้วนะครับผม ก็เราได้ปืนมาที่คลิปก่อนเนาะ เลเวล7มานะฮะ ผมก็อยากได้แม่โคตรมานานอยากได้โคตรนานแล้วนะแต่ไม่ได้สักทีไง โอ้แตกเลยสักโคตรเฟี้ยวโอ้ยเยอะมาฟ้าแก้ว แม่เย็ด โอเคนะครับผมก็ตายห่าไปแล้วนะครับผม เจอว่า 2,000 ยิงเข้าไปก็รู้เรื่องนะฮะ เมื่อกี้กระโดดไปอย่างเท่ไง ทำไมเพื่อนเรา ก็ไปดิครับผม โอเคนะฮะตานี้ก็ถือว่า ทดสอบก็แล้วกันนะครับผมเนาะเอาจบแล้วทดสอบแบบจบนะจบเกมแล้วนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากนะมาตาแรกก็ตายไปแล้วนะครับผมโอ้โห อุตส่าห์กระโดดไปสักเท่เลยยิงหัวแบบ headshot เลยนะ โอเคนะผมก็เอาใหม่นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็แล้วแต่คนจะชอบไม่ชอบเนาะ อ้าว เจอโปรซะแล้วนะครับผม วันนี้วันจันทร์ที่19มิถุนายนนะครับเวลา สองทุ่มห้าสิบสองเดี๋ยว เราจะโหวตออกแล้วใครจะมาโหวตช่วยเราหรือเปล่าเนี่ย เอา เย่เย่เย่โอ้เย่โอ้ขอบคุณมากอีหนู โอเคนะเราก็จะมาโหวตคนออกจากห้องนะไม่รู้คนไหนหรอวะจำชื่อไม่ได้เว้ย อย่าบอกนะว่าไอ้โปร2คนนะ โอเคงั้นผมก็ขออีกตาหนึ่งนะถ้า ผมขอชื่อมันไม่รู้ชื่ออะไรจะจำไม่ได้ละ ไม่รู้จะเล่นทำไมครับโปร มันสนุกตรงไหนครับผม แต่ สนุกเหรอ ถ้าไม่มีคนกดออกไอ้ผมก็จะออกจากเกมอะผมออกจากเกมแล้วกันนะฮะ ก็ให้มันเก็บไว้ให้มันเล่นนะครับผม โอเคนะฮะก็เหตุผลที่ไม่อยากลงแรงก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับผมไป โอ้ยไปยิงผีอะไรด้วยตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนปืนแล้วนะผมจะไปยิงผีดีกว่า เปลี่ยนแผนครับผมเปลี่ยนแผน ยิงผีกันดีกว่าเว้ย เอาอะไรดีวะ เอาแบบไป โอเคมาแล้วจัดไป ก็มันก็จะถึงเวลาที่มันจะปิดแล้วนะครับผมก็ รอไปหน่อยนะฮะก็ตามจริงก็ว่า จะไปลงแรง แต่ก็เป็นเช่นงั้นนะก็เลยลงไม่ได้นะครับผมก็โปรมันเยอะที่หายนะ มาครับผมมา โอ้รอนานแล้วเนี่ย ก็ยิงผีครับผมยิงผีนะฮะ ก็ไม่มีใครมาสักทีนะครับผมก็รอถือว่ารอ โอ้ยมาเดี๋ยวครับผม มาจี โอเคก็มาแล้วครับมาแล้วครับผม ครบ4 คนแล้วเอาดีครับผม กดเลย กดดีครับผม กดสี่ครับ อะไรดูเขาว่าอะไร ใช่ โอ้ สะพานอีกแล้วเหรอไอ้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะสะพานเนี่ย ไอ้ผมก็จะเอา ปืนอะไรนะไอ้นี่ผมจำชื่อไม่ได้นะผมไม่เคยเอามายิงผีเลยนะเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่ผมเอามายิงนะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมไม่ work ก็ค่อยตายแล้วก็ไปเปลี่ยนปืนใหม่นะ โอเคมันก็ใช้ได้นี่วะ ยังไม่หมดยังไม่หมด เก็บเลยครับโอเคใช้ได้ ก็ใช้ได้ไม่รู้จะ โอเคไหมก็ไม่รู้นะฮะก็ดูๆกันไปนะครับผม เนาะ ก็พูดอะไรทำอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม โอ้ยเพื่อนก็จะมานะครับผม ก็ให้เราเล่นอยู่คนเดียวอยู่ตั้งนานนะฮะ โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมปืนนี้ก็ถือว่าโอเคแหละก็ไม่ แบบก็ดีนะก็ดี ให้เงินผมเอาบนให้เขาล่าง เขาไม่เอาเลยนั่นไง โอ้ใครเนี่ย เอาสวัสดี นะฮะ ก็แคนเนี่ยก็เดี๋ยวให้ผมเปลี่ยนชื่อก่อนนี้ผมจะบอกว่าชื่อแคนอะไรนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะ เอา ก็สำหรับชื่อแคนนะที่คนถามมาเยอะนะครับผม ก็แล้วแต่โดนะว่าจะรับหรือเปล่าเพราะว่าผมก็เป็น <coughs> รองกัปตันนะผมไม่ได้เป็นหัวแคนนะครับผม เรามาทำเคียนใหม่นะฮะมากับโด้นะมาพร้อมกันเลยนะ ก็มาทำได้สักพักเลยแหละก็นานแล้วนะฮะ ผมก็จำไม่ได้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าแคนอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตอนเล่นแรกๆนะ เท่าที่จำได้ประมาณ400ตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม ก็ไปเล่นแบบทำแคนใหม่เลยนะ เอาเพื่อนเอา โอ้ไม่โดนเฮ้ย โอเคเพื่อนเราก็เก็บไปแล้วนะครับผม เยี่ยมยอดมะพร้าวแก้วโอ้อยู่อันดับหนึ่งเว้ย โอเค นะครับผมนี่ก็ใครสำหรับใครที่อยากได้สายฟ้าก็ให้มาเล่นนะมันก็ได้เยอะอยู่นะ ก็จะได้เหรียญแบบคืนชีพด้วยนะผมเอาไปเล่นด่านเหยื่อยิงผีเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่มันจะเปิดให้เล่นเวลา 1 ทุ่ม 19นะเวลา 19 นาฬิกานะครับผมมันก็จะปิดเวลา 4 ทุ่มนะครับผม ปิดการเล่นเนาะอีกผมว่าตานี้มันก็คงจะปิดแล้วคงแบบเล่นไม่ได้แล้วนะ ผมนะคิดว่าอย่างนั้นแหละ ปืนนี้ก็มันอาจจะเด้งไปหน่อยก็บังคับเอานะมันอาจจะเด้งขึ้นข้างบนคุณก็ดึงลงข้างล่างไว้นะมันก็ จะแบบพอดีเลยแหละ ปืนนี้เนาะ ไม่งั้นก็กดย้ำๆเอาก็พยายามจะกดรัวนะฮะ แต่ผมก็กดรัวได้นะเพราะว่าผมค่อยๆแบบจะชินมือแล้วไง ก็มันเลยจะกดได้ไปหน่อยนะฮะ ก็ตามสเต็ปแล้วครับผม เอามาทำไมไม่อยู่กับโด้แล้วเอา โอ้ฟ้าก็ร้องเอาตอนนี้ฝนตกบอกแล้วว่าฝนมันตก นะฮะมันก็เลยแบบ เอามาแล้วก็อยู่ข้างล่างก็อยู่สองคนนะคิดว่าอยู่สามคนนะฮะ โอเค ก็ดูผิดนะครับผม ขึ้นมาสักทีเถอะ ยิงไม่โดนครับผมผมขอลงล่างก่อนเพราะว่าปืนมัน ยังไงมันดิ้งอ่ะมันแบบ มันยิงยากโอ้ยไม่โดนเว้ย โอ้โหระเบิดใส่หน้าเต็มหน้าเลยแต่ โอเคนะครับผมก็ ไม่รู้จะถึงเท่าไหร่เนาะก็อาจจะ โอเคอยู่แล้วเลยนะคิดว่านะ โอเคถ้าตัวใหญ่ๆอย่างนี้มันก็จะกดแบบนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะยิงข้างล่าง ไม่รู้จะยิงไหนดีเนี่ย ทันตรงไหนก็ยิงตรงนั้นแหละฮะ โอ้เพื่อนกว่าจะมาได้นะฮะ โอเคครับผมก็ต่อไปเรื่อยๆนะก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะฮะ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ รักก็อย่าลืมกดติดตามนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเค จัดเลยครับผม งั้นเอา ตัวไหนดีเฮ้ยมันเยอะจริงหายเลย ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ถ้ารออีกล่ะ ประมาณ20ขึ้นถึง30ขึ้นอย่างนี้มันก็จะเยอะตัวมันก็จะถือขึ้นไปมันก็จะแบบ ตายยากไปนะฮะโอเค มันเริ่มจะแบบตายยากไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็ไม่ง่ายเหมือนเล่นครั้งแรกเนาะ อย่าไปดิเฮ้ยอย่าไปสิเอาเพื่อน โอเคก็มีคนหนุนหลังให้อยู่นะฮะ ก็พยายามซื้อกระสุนแล้วก็ รองเท้าเปลี่ยนกระสุนไว้อย่างนี้นะผมพยายามซื้อไว้เนาะ เพราะว่ามันจะดีนะครับผม โอเค ทำไม มาสามเลย ไม่อยู่กับโดด้วยไม่ช่วยโดนะ ก็ไม่เข้าใจนะครับผมก็แล้วแต่นะแล้วแต่ ผมยิงบนดีกว่า ว่ายิงล่างก็ยิงล่างอ่ะเอ้ยโดนจากชิบหายเลย ตายสักทีเฮ้ย ตาย ยิงจะรู้ได้ไหมวะ <laughs> น่าจะมันเปิดช่องตรงนี้ให้เนาะมันจะได้ยิงแบบเข้าไปเลยฮะ โอเคนะก็เล่นสบายสบายไหมฮะ แบบมันจะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับผมไป ก็ตามสเต็ปของเขาแหละ ก็ยิงเข้าประมาณเท่าไหร่เนี่ย ผมไม่ได้ดูเลยวะ ก็เวล8นะครับผม ก็จะถึงเวล9แล้วก็เหลือแต่ อะไรนะ ไอ้สีม่วงๆเขาเรียกอะไรผมก็จำไม่ได้ยิงตรงไหนดีเยอะจังเลย ก็ยิงเข้า300กว่านะถ้ายิงหัวก็เข้า500นะครับผมแต่ไอ้หมานี่เป็นยิงยากจังเลย ตาย ไปแล้วหนึ่งตัวเขาเอาได้เฉย ไม่ได้ <laughs> คิดว่าตาย โทษที <coughs> ผมก็คิดว่ามันตายแล้วผมก็เลยแบบไม่ตามลงไปนะฮะโอเค มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน โอเคเราจะดักข้างหน้าแล้วกัน โอ้อึดที่หายเลย อึดอะไรกันนักกันหนาครับผม ยิงไม่จะรู้นี่หว่า โอ้ยกูมีเพื่อนยิงอยู่นะก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคกูมีเพื่อนหนุนหลังให้คิดว่าไม่มีใครนะ ก็อยู่ตรงนั้นก็ดีเดี๋ยวผมจะอยู่ข้างหน้าเวลามันหลุดไปก็จะอยู่ข้างหลังก็มีเพื่อนแบบ อยู่ข้างหลังให้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะฮะโอเค งั้นเราจะยิงไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวใหญ่มันก็ไม่ค่อยแบบมีพิษสงมากอะไรนะฮะ ไม่รู้ว่ามีพิษสงไม่มีแหละ นะ เอา อืดจิ้มหาเลย โอเคนะครับผมก็หลุดไปนะมันยิงโดนยากตรงสะพานถ้าตรงถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันจะยิงง่ายกว่านี้นะ ตรงสะพานมันยิงยากมันมีเสาไงถ้าไม่มันไม่มีเสามันก็ถือว่าจะโอเคกว่านี้แหละ มันจะยิงง่ายกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมขอตัด แบบตัดกำลังภายในก่อน ให้มันแบบเลือดลดถ้ามัน นี่ไงถ้ามันแบบวิ่งผ่านไปเลยยิงไม่ทันมันก็จะได้ยิงแบบน้อยๆหน่อยนะครับพยายามแบบยิงให้มันแบบเลือดลงสักครึ่งขีดอะไรก็ได้อย่างนี้เวลามันหลุดเราไปเราก็จะได้แบบ ยิงมันจะได้ตายเร็วๆนะมันจะได้ไม่ตายยากนะครับผม นี่ตัวระเบิดมันยิงยากเนี่ย ยิงยากกว่าเพื่อนเลยมันตัวเล็กด้วยมันอึดด้วยนะมันถึกนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอก โอเค โอ้มันช่วยด้วยช่วยด้วย ตายตายตายโอ้ไม่ระเบิดเลยดูดิ มันโคตรยากนะมันยิงยากนะ มันถือมันเกี่ยวกับปืนผมว่าปืนผมมันอาจจะยิงยากหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนาะ มาแล้ว โอ้ยตกครับผมจิ๊บหายแล้วสัตว์เอ้ยวิ่งสะเพลินเลยตกเลยนะฮะ อยู่ไหนวะ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ย ถึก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 โคตรอึดโคตรอึดเลย โอ้โห เพิ่งจะถึง24อีกนะ โอ้กูขึ้นมาตรงสะพานนะ มันยิงยากนะผมไม่ใช่อะไรหรอกตรงสะพานเนี่ย มันไม่เหมือนที่เราอยู่ตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นจะยิงง่ายง่ายกว่านะผมบอกเลย โอ้ก็เยอะเกิน ก็ข้างล่างมันก็จะยิงง่ายง่ายกว่าข้างบนนะผมลงมาก็ลงมาอะไรเนี่ย โอเค ถ้าเราอยู่ข้างบนมันก็จะยิงแบบไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะไอ้ผมก็อยากเปลี่ยนปืนใหม่อยู่แล้วนะ โอเค เพราะว่าปืนนี้ผมคิดว่ามันก็ดีก็พอใช้ได้แต่มันไม่ค่อยดีเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอยิงก่อนเดี๋ยวผมไป ช่วยเพื่อนก่อนต้องมารอตรงนี้ไม่งั้นเผื่อมันนั่นไงมันมาจนได้ ก็มาดักรอเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยนะฮะ ถ้าไม่มาอย่างนี้มันก็จะยิงแบบไม่ได้นะครับผม ผมก็ต้องแบบวิ่งมาแบบช่วยๆกันนะ เป็นแบบเป็นทีมนะฮะถ้ามาเล่นอย่างนี้เนาะ ก็พยายามอย่าไปเล่นมั่วๆแบบเข้ามาแบบมั่วๆอย่างนี้โดยอัตโนมัติ บอกเลยว่ามันแบบไม่เข้าใจกันเล่นนะฮะบางคนก็วิ่งไปวิ่งมานะไม่อยู่แบบเป็นทีมอย่างนี้นะฮะ จริงๆผมเคยเข้ามาเล่นแล้วนะครับผมแบบ ไม่เอาแบบคนในแคนมาเล่นอย่างนี้เข้ามาแบบ เข้ามาแบบห้องแบบเจอใครก็เล่นอย่างนี้นะผมลองนะ โอ้โหไม่ work นะครับผมบอกเลยว่าไม่ work จริงๆนะผมเคยเข้ามาเล่นแล้ว ทำไมว่าไม่ work ก็ไม่แบบไม่เป็นทีมนะฮะ มันก็แล้วแต่คนว่าจะวิ่งไปตรงไหนอยู่ตรงไหนนะวิ่งไปวิ่งมานะครับผมยิงก็ <laughs> แบบโอ้ แป๊บเดียวอะ แป๊บเดียวไม่ใช่ชนะนะแป๊บเดียวแพ้นะ จบเกมไงแป๊บเดียวโอ้โหยิงไม่ทันเลยนะครับผม อยู่ไหนวะ เหี้ยอะไรเนี่ย เอานี่วอนจะแล้วมึง <laughs> ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็ถือว่าก็สนุกดีนะครับผมมาเล่นเอาสายฟ้าอะไรบ้างนะสำหรับด่านนี้นะ โอ้ตัดกำลังภายในมันก่อนนะครับผม ก็ให้มันวิ่งไปนะถ้ามันจะวิ่งไปเพราะว่ามันยิงมันก็ตายยากที่หายนะ โอเคผมก็จะมาใส่ตรงนี้นี่ โอ้ยตัวใหญ่นี่มันโคตรอึดโคตรถึกเลย โอ้ยมาเอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งจบเดี๋ยวเฮ้ย โอ้ยจะจบแล้วเหรอเพิ่งจะ30เองนะโอ้โหไม่เอานะไม่ โอ้จบไวเกินนะผมเพิ่ง30ขอจัก31 32เพราะว่านะ จะได้ไหม จะได้ไหมก็มาดูกันเลยนะครับผมก็อยากให้มันถึงตรงที่ผมกำหนดไว้นะ เพราะว่ามันจะถือขึ้นนะผมว่าผมก็เอามาผิดปืนนี่แหละนะ ปืนมันก็ยิงอาจจะยากเลยนะยิงไม่ค่อยตายนะฮะโอ้ ไม่มีตัวมันวิ่งเอ้ยเนี่ยนี่มันก็สัตว์ อะไรของมึงวะ โอเคก็ถึง31เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นก็ไม่ได้เล่นนานนานมากก็เป็นเดือน2เดือนนะไม่ได้เล่นมา ก็อาจจะเล่นแบบไม่ค่อยชินแล้วก็ไหลนะครับผม เพราะว่าอีกช่วงนั้นไอ้ที่ตอนที่ผมอยู่แคน CPR นะเล่นทุกวันนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ก็ออกมานานแล้วนะฮะ เอาเพื่อนไม่ยิงช่วยวะ เอาเพื่อนอะไรวะ ไปยิง ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผม อ่ะถึง32ก็จะจบลงไปแล้วนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผม ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับผมไม่ได้เล่นนานจริงๆนะฮะ เป็นประมาณ2 เดือนแล้วมั้ง ผมจำไม่ผิดนะ2 เดือนแน่นอนล่ะ เอาไปหยิบเอาอะไรเนี่ยโอ้ย ห่าอะไรเนี่ย เสือกไปหยิบเอาอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้จบนะครับผม32นะฮะตามกำหนดตีวางไว้นะครับผม โอเคนะก็ ถือว่าวันนี้ก็ มาทำคลิปให้ดูนะโอ้ยผมอยู่อันดับ2ว่ะ ได้เหรียญคืนชีพได้กระสุนนะได้ นี่ถ้าได้ครบมันก็จะได้ปืนมานะฮะ ชิ้นส่วนเนาะก็ทุกคนอาจจะดูนะฮะว่า มันจะได้ปืนอะไรมานะครับผม ถ้าคุณได้ครบเนาะมันก็จะได้ปืน ก็จะได้ ครบ20ชิ้นหรืออะไรผมก็จำไม่ได้นี่นะก็จะได้มาตัวนี้เวล4นะครับผม ถาวรเลยนะ แล้วก็มีอีกบอกนี่ฮะเวล4เหมือนกันแบบถาวรเหมือนกันนะครับผมแต่ผมไม่เคยเอามาเล่นสักทีนะก็สำหรับสายฟรีก็อาจไปเล่นกันได้นะครับผมแต่คุณอาจจะโดนเตะก็ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับผมไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะบายจุ